สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่จะพาทุกคนนะครับผมนะไป solo ticket raid กันอีกแล้วนะครับที่โลกหนึ่งนะครับก็ต้องเตรียมตั๋วเขียวกันด้วยนะคนละ1ใบนะครับโดยตัวที่ใช้ก็คือเจ้าโปนาเลฟนะครับทุกคนตัวนี้เลยนะครับผมล่าเฟนคูเซเดอร์นะครับตัวละครตัวนี้นะก็ทุกคนนะครับสามารถหาตัวละครตัวนี้ได้จาก banner Y นะครับหรือว่าตู้ Y นั่นเองนะ ตัวละครตัวนี้นะครับพี่ทำเป็น175เรียบร้อยนะครับใส่เป็นออฟระยะ40นะครับตัวละครธาตุ dark นะครับมี blessing ด้วยเดี๋ยวพี่ใส่ blessing ให้ดูแล้วกันเผื่อใครยังไม่มีนะครับทุกคนนี่ blessing ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับเนาะโอเคไหมเดี๋ยวใส่ blessing ไปเล่นด้วยเลยดีกว่านะทุกคนอันนี้คือ blessing ของเจ้าโปนาเลฟนะครับก็มันจะมีร่าง shiny ด้วยนะทุกคนจะมีร่าง shiny พี่เคยทำคลิปรีวิวไปแล้วนะครับสามารถหาดูได้ในช่องกันได้เลยเนาะแล้วก็ตัวต่อไปนะครับผมนะแล้วก็จะเป็นหนวดดำนะครับจริงๆเวลเท่าไหร่ก็ได้ใส่ออฟหนวดดำนะครับแล้วก็แอสซ่าเหมือนอย่างเดิมนะครับผมนะ175นะครับออฟไฟนะครับตัวละครต้นเกมที่ดีที่สุดสำหรับโหมด ticket raid นะครับทุกคนแล้วก็เป็นไอจางนะครับ175ใส่ออฟลดเงินนะครับงานนี้ไม่ได้ใช้ speed ปากอนนะทุกคนแล้วก็ตัวนี้นะครับไม่ได้วางนะครับเอาไป boost attack 20%แล้วก็โบนัส 20%นะครับใครมีตัวอะไรนะครับเอาไปได้หมดนะครับที่มันเป็น 20 20 แบบตรงนี้นะครับทุกคนโอเคไหม โอเคไปแล้วก็เหมือนยังเคยนะครับพี่จะเปิดไอ้นี่นะครับผมไม่ใช่ดิพี่จะมีรายละเอียดแต่ละ wave ไว้ให้ทุกคนนะที่หน้าจอนะเปิด skip wave กันก่อนนะครับก่อนเข้าไปเล่นนะ โอเคปะ โอเคทุกคนแนะนำว่าดูพี่เล่นก่อนก็ได้ครับหนึ่งรอบนะครับแล้วเข้าไปเล่นเองนะทุกคนไปกันเลยนะครับเดี๋ยวไปเจอกันในเกมนะทุกคน โอเคทุกคนเมื่อเข้ามาในเกมแล้วครับก็เลือกระดับเป็น Extreme นะครับผมนะแล้วก็วางตัวไอจังนะครับผมบริเวณตรงนี้นะครับทุกคนวางตรงนี้นะ โอเคไหมนะครับแล้วก็เปิด skip wave เหมือนเดิมนะอย่างที่บอกนะครับก่อนจะเข้ามาเปิด skip wave กันก่อนนะครับแล้วก็เล่นแค่คูณ1เท่านั้นนะครับย้ำนะครับคูณ1เท่านั้นนะครับจนกว่าจะขึ้น wave 3นะครับทุกคน ก็เราจับไอจังนะ2ครั้งนะครับนะโอเคแค่นั้นแหละไอจังจับได้แค่2ทีนะครับทุกคน สำหรับการเล่นไอจังนะไม่เหมือน speed นะครับถ้าเป็น speed เนี่ยจะอัพได้3ทีนะแต่ไอจังอัพได้แค่2ทีนะทุกคนโอเคปะ อ่ะรอมอนเดินนะครับรอมอนเดินมาถึงกลาง map เหมือนเดิมนะครับนะ มันจับได้ประมาณแถวๆนี้แหละรอนะครับก็แค่รออย่างเดียวนะทุกคน อย่าคูณ2คูณ3เด็ดขาดเนาะอ่ะ โอเคอัพได้1ทีแล้วนะครับ เดี๋ยวจับได้อีก1ทีนะครับเรียบร้อยไอจังจับได้แค่นี้นะครับทุกคนเนาะอย่าเพิ่ง buff นะครับ จากนั้นนะครับก็รอให้เงินเด้งนะครับขึ้น wave 3นะครับเราจะวางแอสซ่ากันตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้นะเราจะวางแอสซ่าตรงนี้โอเคตอนนี้เงินยังไม่พอเนาะ โอเคก็รอนะครับทุกคนก็รอเงินเด้งอย่างเดียวนะครับตอนนี้ไม่ได้มีอะไรให้ทำละ อย่าเพิ่งไป buff ละกัน โอเคใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับรอเงินเด้งนะครับรอเงินเด้ง จากนั้นปิด skip wave นะครับทุกคนปิด skip wave นะ แล้วก็วางไปอีก2ตัวนะครับ ตรงนี้สามารถใช้คูณ3ได้แล้วนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ วางเจ้าโพนาเลฟตรงนี้1ตัวนะครับ โอเคไหม จากนั้นนะครับทุกคนเงินที่เหลือนะครับ จะลงไอจังให้อยู่อัปเกรด5เลยนะครับ ไอจังจะอยู่อัปเกรด5เลยนะ อัปเกรด5แล้ว buff เลยนะครับ โอเค อัปเกรด5แล้ว buff เลย แค่นี้นะครับ ก็จะเล่นได้แค่นี้แต่เราจะฟาร์มเงินกันให้หมดเลยนะครับ เราจะฟาร์มเงินให้หมดเลย โอเค เราจะฟาร์มเงินกันทุกตัวเลยนะครับทุกคน โอเค ตอนนี้เหลือแต่ตัวแอร์แล้วใช่ป่ะ เราก็เปิด skip กันรอได้เลยนะครับ หรือใครจะไปเปิด wave 4ก็ได้ อันนี้แล้วแต่นะครับทุกคน โอเค ประมาณนี้นะครับทุกคน แล้วก็ขึ้น wave 4นะครับ อัพไอจังให้อยู่อัปเกรด7แบบนี้นะครับ เรียบร้อยนะ โอเคป่ะ wave 4ทำแค่นี้นะทุกคน wave 4ทำแค่นี้ รอขึ้น wave 5อัพไอจังอีก1ทีนะครับ โอเค ปึ๊บ แล้วก็อัพโปนาเลฟ1ทีนะครับ แล้วก็มาวางแอสซาด้านหน้าเหมือนอย่างเคยทุกครั้งนะครับทุกคน ตรงนี้2ตัว ใครดูบ่อยๆเนี่ยต้องวางแอสซาถูกตำแหน่งกันแล้วนะ โอเค พอ wave ที่6นะครับ ก็อัพไอจัง1ทีนะครับนะทุกคน แล้วก็ตัวนี้นะครับ1ทีนะ โอเคไหม แล้วก็มาวางพวกนี้นะครับ เนี่ยวางไปเลยนะครับ กี่ตัว วางไป7ตัวทุกคน โอเค wave 7นะครับ อัพตัวนี้นะครับ2ทีนะครับ แล้วก็ I อยู่10นะครับทุกคน แบบนี้นะครับ wave 8นะครับทุกคน อัพตัวนี้นะครับ2ทีนะครับ ตี full เรียบร้อยนะครับทุกคนนะ wave 8นะครับ แค่นี้นะครับ wave 8ตี full แล้วใช้เงินอัพ50,000เป็นไงเฟี้ยวเงาะ wave 9นะครับ อัพไอจังนะครับ อยู่12นะครับ wave 9โอเค เรียบร้อยนะครับทุกคน แล้วก็ wave 10 11ก็ฟาร์มเงินนับลงไอจังอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ ลงไอจังอย่างเดียวนะ ไม่อัพอะไรแล้วนะ Wave 13ก็อยู่เท่าไหร่เอ้ย wave 10นะครับ wave 10ไอจังอยู่อัปเกรด13นะครับทุกคน ต่อไป wave 11เนี่ยไอจังจะอยู่อัปเกรด15นะครับ ตัวนี้ลงค่อนข้างง่ายนะครับ ง่ายมากเลย ง่ายมากเลยนะทุกคน ง่ายจริง อ่ะ ฟาร์มเงินให้ได้59,000นะครับทุกคน จะได้ปะเนี่ย น่าจะได้ดิ ได้อยู่ ได้อยู่ คลิกอัพรัวๆไป อ่ะได้แล้ว โอเค wave 12ปรับเป็นคูณ1นะครับทุกคน ลงไอจังอยู่16นะครับ เงินที่เหลือนะครับ มาวางหนวดดำตรงนี้นะครับ วางหนวดดำทั้งหมดเนี่ย5ตัวนะครับ5ตัวนะครับ จุดเดิมๆที่เราวางกันนี่แหละนะครับทุกคน โอเคไหม โอเคจากนั้นปรับคูณ3ได้แล้วนะครับจริงๆอ่ะ โอเค wave 13ถึง15นะครับเราก็จะมาอัพโปนาเลฟกันนะครับทุกคนโปนาเลฟพวกนี้อยู่ขั้น7ให้หมดเลยนะครับ อยู่อัปเกรด7ให้หมดทุกตัวนะครับ อยู่อัปเกรด7ให้หมด อยู่อัปเกรด7ให้หมดเลย โอเคนะครับจากนั้นนะครับทุกคน ก็มาใส่แอตตาให้หมดเลยครับเนี่ยแอตตานะครับ ใส่แอตตาให้หมดเลย แอตตาเนี่ยจะได้ทั้งหมด3ตัวนะครับทุกคนแอตตาอัพได้3ตัวนะครับก็อัพไป อัพแอตตาได้3ตัวแค่นี้แหละ โอเคปะ ก็เบ็ดเสร็จสรุปนะครับระวังแอสซ่าเนี่ยทั้งหมด5ตัวเนาะอัปเกรดขั้น5ทั้งหมด3ตัวก็มีตัวนี้นะครับแล้วก็2ตัวนี้โปนาเลฟนะครับ damage 2.9 ล้านนะครับทุกคนนะตี full นะระยะ118นะครับนี่ตึงจัดทุกคนบอกเลย โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าเซตโปนาเลฟเนี่ยใช้ระยะเวลาเล่นเนี่ยเท่าไหร่กันนะทุกคน คือเซตนี้น่าจะง่ายมากทุกคนค่อนข้างง่ายเลยนะครับง่ายเลย ง่ายกว่า <laughs> เซตนางาโตะแล้วก็เซตทันจิโร่นะ <laughs> จริงๆแนะนำเซตนี้เลยนะครับทดแทนกับไอเซน7ดาวได้เลยนะจริงๆมาดูกัน อันนี้ก็คือเล่นคูณ3แล้วนะทุกคน จบไวมากนะครับอันนี้จบไวมากนะบอสเดินมาถึงยังไม่ทันเลยเดียวเลยนะครับ ตายห่ากันหมดแล้วนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวมาดูเวลากันครับทุกคน เดี๋ยวพี่ขออนุญาตแคปภาพก่อนนะแคปภาพไปใช้ทำหน้าปกนะครับทุกคน เวลาที่ใช้นะครับอยู่ที่352คือเร็วมากๆนะทุกคนโอเคไหมไปลองเล่นกันดูนะครับผมนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าละคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ